เทศกาลปีใหม่ของอินเดียกลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้เราเลยพาคุณมาสัมผัสเสน่ห์แห่งศรัทธา ในย่านพาหุรัดและคลองโอ่งอ่าง ที่คนส่วนใหญ่เรียกว่า Little India กับช่วงเทศกาลดีวาลี พร้อมเดินเที่ยวตามรอยพราหมณ์ ขอพรสายมูแบบฮินดู และลิ้มลองอาหารอินเดียแท้ๆกัน เริ่มกันที่วัดเทพมณเฑียร วัดฮินดูเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ ภายในมีเหล่ามหาเทพสำคัญของพราหมณ์และฮินดูครบทุกองค์ ทั้งพระศิวะ พระพรหม พระวิษณุ พระแม่ลักษมี และพระพิฆเนศ สามารถขอพรเรื่องความรัก ครอบครัว และพลังคุ้มครองได้เลย ก่อนกลับก็อย่าลืมสรงน้ำศิวลึง เพื่อชำระสิ่งไม่ดี และเสริมพลังชีวิตกันด้วยนะ ออกจากวัดเทพมณเฑียรก็มาสักการะเทวาลัยพระวิษณุ จุดนี้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วสำคัญมาก เป็นพระวิษณุที่ถูกอัญเชิญมาจากอินเดีย และถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปี กรุงรัตนโกสินทร์ เดินไปอีกไม่ไกล ก็เจอกับเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ เป็นหนึ่งในโบสถ์พราหมณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพ ด้านในโบสถ์เป็นที่ประทับของเทวรูปสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพระอิศวร พระพิฆเนศ พระนารายณ์ และพระภูมิเทวี ใครที่นับถือศรัทธาองค์ไหน ก็สามารถเข้าไปสักการะขอพรได้เลย มาถึงภัตตาคารอินเดียแห่งแรกของไทยกันบ้าง Royal India เปิดมานานกว่า หกสิบสี่ ปี ลองชิมอาหารต้นตำรับมากมาย ทั้งข้าวหมกแบบอินเดีย ไก่ย่างทันดูรี แกงแพะ มาซาล่า นานอบกระเทียม และเครื่องดื่มโยเกิร์ตปั่นสไตล์อินเดีย ลาสซี่มะม่วง ใครมาย่านพาหุรัดต้องลองแวะมาชมความงามของคุรุตวารสี คุรุสิงห์สภา วัดซิกแห่งแรกของไทย ที่ชาวซิกในย่านพาหุรัดส่วนใหญ่ จะมาสวดมนต์สักการะในช่วงเช้า กับพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นตัวแทนพระศาสดา ก่อนไปเปิดร้านขายของของตัวเอง ระหว่างทางที่เดิน เราจะได้เห็นกับวิถีชีวิตของผู้คนย่านพาหุรัดที่เต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย ทั้งร้านเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายสไตล์อินเดีย เครื่องบูชา และขนมมงคลสีสันสวยงาม ส่วนใครที่อยากซื้อของหวานสำหรับไหว้บูชา แนะนำปัญจาบสวีท มีทั้งลาดู และมิลเพดา บูฟี่ รสชาติหอมหวานตามสูตรปัญจาบแท้ๆเลยค่ะ ในซอกซอยเล็กๆ ยังมีภาพ street art และนิทรรศการภาพถ่าย ที่บันทึกเรื่องราวของผู้คน และวิถีชีวิตชาวภารตะสวยๆ ให้เราเดินชม ก่อนจะไปเช็คอินที่คลองโอ่งอ่าง ซึ่งช่วงนี้จะสว่างไสวไปด้วยไฟประดับหลากสี ที่ฉายสะท้อนผืนน้ำ กับเทศกาลดีวาลี หรือเทศกาลปีใหม่ของอินเดีย ที่ใช้แสงเป็นสัญลักษณ์พลังของชีวิต ความหวัง และการเฉลิมฉลอง งานจะจัดบริเวณถนนพาหุรัดและริมคลองโอ่งอ่าง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลา โดยจะมีกิจกรรม บูธให้ช็อป ชิม อาหารสินค้าสไตล์อินเดียต่างๆ ใครที่ชอบก็มากันได้ ส่วนการประดับไฟเขาจะจัดกันยาวๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา มาเดินเล่นถ่ายรูปกันได้เลย